เด็กใหม่อายุเกินสามวันแล้วนี่ ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
หมดแก้วนะ
ได้ครับ
เฮ้ย ไม่ต้องกินหรอก ให้ผู้ใหญ่เขากินกัน กูเองไงเว
วันนี้กูมีธุระที่อู่ต่อวะ ยังไงมึงสองคนก็กินกันไปก่อนแล้วกันนะ
เอ้า กลับเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวไปละ เจอกัน
โอเค
บ๊ายบายครับ พี่เบฟ พี่เวเขาไม่ชอบผมเหรอพี่
หรอ คิดมากว่ามึงอะ
ผมซื่อแต่ผมไม่ได้โง่นะพี่ พี่เวเขาคอมเมนต์ผมอยู่อะ
มันก็แค่ห่วงเพื่อน มึงไม่ต้องไปสนใจมันหรอก สนใจไอ้กูเนี่ย
ทำไมพี่ถึงยอมใช้ผมเกินสามวันน่ะทั้งทั้งที่พี่จะหาคนที่ดีกว่าผมก็มีตั้งเยอะ
อะไรของมึงเนี่ยมาถามเลยตอนนี้
เอ้าก็ผมก็อยากเข้าใจอ่ะ ทุกคนในทีมดูคิดว่าผมพิเศษกว่าคนอื่นผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าผมพิเศษยังไงอ่ะ
ที่มึงได้อยู่นานกว่าคู่นอนคนอื่นเนี่ย เพราะมึงพิเศษจริงๆไอ้ชาลี ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า นิสัยมึงมั้ง ซึ่งเสื่องซื่อๆนิ่มๆ แล้วเวลาลูบเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจับหมาโกลเด้น แต่ที่สำคัญนะเว้ย มึงไม่เหมือนอัลฟาคนอื่น มึงไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นร่างกายมึงกับกูเนี่ย ถือว่าเป็น perfect match เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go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  Hold on together. Let's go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  Now and forever. Let's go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  Moving at the speed of love.